สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับโดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้มีการเผยแพร่ประกาศประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้สั่งปลดทางด้านอเล็กซี่ดานิลอฟซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงและกลาโหมแห่งชาติยูเครนออกจากตำแหน่ง ทั้งนี้ประกาศดังกล่าวไม่ได้มีการระบุถึงสาเหตุของการปลดออกแต่อย่างใดนอกจากนี้ในประกาศฉบับต่อมาทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ประกาศแต่งตั้งให้ทางด้านโอเล็กซานเดอร์ลิสวิเนนโกซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ 51 ปีมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงและกลาโหมแห่งชาติยูเครนแทนทางด้านอเล็กซี่ดานิลอฟโดยทางด้านอเล็กซานเดอร์ลิสวิเนนโกนั้นเป็นผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของยูเครนมาก่อนโดยอยู่ในตำแหน่งนี้มาตั้งแต่กลางปี 2021 สำหรับอเล็กซี่ดานิลอฟนั้นเนี่ยครับอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2019 เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนั้นเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศทางด้านในส่วนของอเล็กซี่ดานิลอฟเป็นที่รู้จักจากการที่เขามักใช้คำพูดที่รุนแรงระหว่างการดำรงตำแหน่งเช่นการวิจารณ์ตะวันตกในเรื่องหนังสือเรียนที่กล่าวถึงสงครามนาโต้โดยบอกว่าหนังสือดังกล่าวควรถูกเก็บเข้าลิ้นชักเนื่องจากไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะสอนถึงการเตรียมตัวทำสงครามในยูเครนได้นอกจากนี้อเล็กซี่ดานิลอฟยังคอยเรียกร้องถึงตะวันตกหลายครั้งให้ส่งอาวุธมาให้กับยูเครนโดยมีคำเตือนว่าความพ่ายแพ้ของยูเครนนั้นจะทำลายภาพลักษณ์ทำลายอำนาจและความสามัคคีของชาติตะวันตกนอกจากนั้นล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 เขาก็บอกว่าสหภาพยุโรปควรส่งมอบอาวุธทั้งหมดของตนให้กับยูเครนเพราะทางกลุ่มเองก็ไม่น่าจะต้องการอาวุธเหล่านี้สำหรับความขัดแย้งในอนาคตอีกต่อไปแล้วในขณะที่สื่อมวลชนของรัสเซียก็มีการรายงานข่าวเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2023 ระหว่างการพูดในรายการของประเทศทางด้านอเล็กซี่ดานิลอฟได้กล่าวถึงชาวรัสเซียบอกว่ามีมนุษยธรรมน้อยกว่าชาวยูเครนเพราะพวกเขาเป็นชาวเอเชียและทางด้านดานิลอฟได้ให้คำมั่นว่าจะสังหารชาวรัสเซียทุกคนทุกแห่งในโลกนี้นี่คือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับยังไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไมฝั่งของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ถึงมีการสั่งปลดอเล็กซี่ดานิลอฟแล้วก็มีการแต่งตั้งทางด้านอเล็กซานเดอร์ลิสวิเนนโกขึ้นมานั่งตำแหน่งนี้แทนแต่ช่วงหลังที่ผ่านมานั้นก็จะพบว่า วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่บ่อยครั้งนะครับและก็ก่อนหน้านี้สสของยูเครนนั้นก็เพิ่งออกมาบอกนะครับว่าการปกครองของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่ผ่านมาเป็นการปกครองแบบเผด็จการคิดทุกอย่างทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ทำในนามของรัฐบาลนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ